สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้มากับสูตรเลขเด่นสองตัวค่ะ ก็เป็นสูตรใหม่นะคะที่เข้าดีมากๆค่ะ เข้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนเก้านะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ วันที่ สี่ เดือน สิบเอ็ด ค่ะ สูตรตัวเด่นนะคะ น้องฟ้าก็จะดู สี่ ตัวค่ะ ก็จะมีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ สี่ตัวนี้ค่ะ ก็จะแบ่งเลขบนเลขล่างเลยนะคะ แบ่งกันก็คือนำสองตัวล่างนะคะ กับสองตัวบนลบกันค่ะ เอาเลขล่างนะคะ กับเลขบนลบกันนะคะ ตัวอย่างนะคะก็ใช้เครื่องคิดเลขเลยนะคะ แปดหกนะคะ ลบสี่สี่ค่ะ ก็จะได้สี่สองนะคะ เมื่อได้สี่สองแล้วนะคะ เราก็ใช้สี่เป็นตัวเด่นตัวแรกเลยค่ะ แล้วก็สองนะคะ เป็นตัวเด่นตัวที่สองค่ะ จะเด่นสี่สองนะคะ งวดนี้ค่ะ เลขสองนะคะ เข้าเลขล่างนะคะ สูตรนี้มีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งค่ะ ก็คือเมื่อเจอเลขศูนย์นะคะ เฉพาะหลักพันนะคะ จะใช้สูตรบวกนะคะ ก็คือเอาเลขล่างบวกกับเลขบนนะคะ เฉพาะเจอศูนย์ในหลักพันเท่านั้นค่ะ งวดนี้นะคะ สองเจ็ดกับศูนย์สามนะคะ ก็นำมาลบกันเลยนะคะ สองเจ็ดลบศูนย์สามค่ะ ได้สองสี่นะคะ จะเด่นสองแล้วก็สี่ค่ะ งวดนี้ค่ะ ออกสี่ห้าค่ะ เป็นเลขสี่เข้านะคะ สี่ที่เข้าเลขล่างค่ะ สี่ห้าลบเก้าหกค่ะ สี่ห้าลบเก้าหกนะคะ ได้ห้าหนึ่งนะคะ ก็จะเด่นห้ากับหนึ่งค่ะ งวดนี้ค่ะ ออกสองหนึ่งเป็นหนึ่งที่เข้าเลขบนนะคะ สี่แปดลบสองหนึ่งค่ะ ได้สองเจ็ดนะคะ เด่นสองกับเจ็ดค่ะ งวดนี้ค่ะ สองเข้านะคะ เลขล่างค่ะ สองแปดลบหนึ่งหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งเจ็ดค่ะ มีหนึ่งกับเจ็ด งวดนี้นะคะจะเป็นงวดแรกที่หลุดนะคะ เพราะว่าออกศูนย์สี่แปดเก้าค่ะ เจอสูตรแล้วนะคะ เราก็นำศูนย์สี่บวกแปดเก้าได้เลยค่ะ ได้เก้าสามนะคะ เด่นเก้า เด่นสามค่ะ งวดนี้นะคะก็จะกลับมาเด้งนะคะ เข้าทั้งเก้าแล้วก็สามนะคะ เข้าสองตัวเลยค่ะ เก้าสามนะคะ บนล่างเด้งนะคะ งวดนี้ค่ะ เก้าหกลบสามหกค่ะ ได้หกศูนย์นะคะ เด่นหก เด่นศูนย์ค่ะ งวดนี้ค่ะ ก็บนล่างเหมือนกันนะคะ เป็นเลขศูนย์ค่ะ ศูนย์บนล่าง เด้งนะคะ งวดนี้เจอศูนย์ในหลักพันค่ะ ก็บวกกันเลย ก็คือใช้ศูนย์ศูนย์บวกสี่ศูนย์ ก็จะได้สี่ศูนย์เหมือนเดิมค่ะ เด่นสี่เด่นศูนย์นะคะ งวดนี้ค่ะ ออกแปดสี่ เป็นเลขสี่นะคะ ที่เข้าค่ะ เลขล่าง แปดสี่ลบสามห้าค่ะ ได้สี่เก้านะคะ เด่นสี่เด่นเก้า งวดนี้ค่ะ เด้งบนล่างนะคะ เลขเก้า เก้าบนล่าง เด้งค่ะ เพราะว่าออกเก้าหกเก้าสอง นำเก้าหกเก้าสองลบกันค่ะ เหลือสี่นะคะ เมื่อได้สี่ตัวเดียวนะคะ ก็จะมีสี่และก็ห้านะคะ นับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็หลุดนะคะ จะหลุดรอบที่สองค่ะ เพราะว่าออกแปดเก้าหนึ่งเก้า ดูกันต่อนะคะ แปดเก้าลบหนึ่งเก้านะคะ ได้เจ็ดและก็ศูนย์ค่ะ งวดนี้นะคะ ก็จะกลับมาเด้งบนล่างนะคะ เพราะว่าออกทั้งศูนย์แล้วก็เจ็ดค่ะ เข้าบนล่าง เจ็ด ศูนย์ บนล่าง เด้งนะคะ งวดนี้ค่ะ เจอศูนย์ในหลักพันนะคะ ก็บวกกันค่ะ เอาศูนย์ ศูนย์ บวกเจ็ด เก้านะคะ ก็ได้เจ็ด เก้าเหมือนเดิมค่ะ เด่นเจ็ด เด่นเก้า งวดนี้ค่ะ เจ็ดนะคะ เข้าค่ะ เจ็ด เลขล่าง งวดนี้เจอศูนย์ในหลักพันค่ะ ใช้เจ็ดบวกสี่หนึ่งนะคะ ได้สี่แปดค่ะ เด่นสี่ เด่นแปดนะคะ งวดนี้ค่ะ แปดค่ะ เข้าค่ะ เลขบนนะคะ สองเก้าลบแปดเก้าค่ะ ได้หกศูนย์นะคะ เด่นหก เด่นศูนย์ค่ะ งวดนี้ค่ะ เลขหกเข้าค่ะ ออกหกสองนะคะ เลขบนค่ะ สามสามลบหกสองค่ะ ได้สองเก้านะคะ เด่นสอง เด่นเก้า งวดนี้นะคะ สองค่ะ เด้งบนล่างนะคะ สองบนล่าง เด้งค่ะ สองศูนย์นะคะ ลบศูนย์สองค่ะ เหลือสิบแปดก็เด่นหนึ่ง แปดนะคะ งวดนี้ค่ะเลขหนึ่งเข้าเลขล่างค่ะ ออกห้าหนึ่ง หนึ่งเลขล่าง ห้าหนึ่งลบเจ็ดเจ็ดค่ะ เหลือสองหกนะคะ เด่นสองเด่นหกค่ะ งวดนี้ค่ะ หกนะคะ เข้าค่ะเลขล่างนะคะ หกล่าง สี่หกลบหนึ่งสี่นะคะ ได้สามสองค่ะ เด่นสามเด่นสอง งวดนี้ค่ะ สามเข้านะคะ เลขล่างออกสามแปดค่ะ สามแปดนะคะ ลบห้าหนึ่งค่ะ เหลือหนึ่งสามนะคะ เด่นหนึ่งเด่นสาม เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่สี่เดือนสิบเอ็ดให้เด่นหนึ่งเด่นสามค่ะ สูตรนี้นะคะเข้าดีนะคะ หลุดเพียงสองงวดค่ะ พี่ๆก็พิจารณาได้เลยนะคะ กับสูตรนี้นะคะ หากชอบสูตรนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ หรือคอมเมนต์นะคะ อยากได้สูตรไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องฟ้าได้นะคะ และก็มีกลุ่มแนวทางค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ มีทุกแนวทางหวย สามารถทักหาน้องฟ้าได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ